เอออันสังขารคนเฮานี่บ่มีแนวสิมันเที่ยง มีสุขทุกข์คู่สุคนเสมอพร้อม ย่อมมีการเจ็บไข้หวัดไอโรคหลายอย่าง เออพญากรรมเพิ่นแต่งไว้ติดโตให้คู่สุคน ทุกสิ่งอย่างนี้บ่พ้นมีเกิดต้องมีดับโยมเอ้ยอันสังขารที่ที่มีชีวิตดังเดียวกันแท้ บ่มีสิ่งใดอย่างยืนได้คือพื้นดินอันกว้างใหญ่เพิ่นว่าน้อ เออรับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในโลกที่ใดจึงคงแท้อย่างยืนเพิ่นจังว่าบ่ให้ประมาทเพิ่นว่าความตายนี่แขนก็สุบาทยาง ยามนอนหลับตื่นขึ้นเห็นหน้าจังว่ายัง บ่มีสิ่งใดคงอย่างคือทำบุญด้วยมันเที่ยงดอกพี่น้องเอ้ย มีบ่ใส่ได้บ่เสียเพิ่นกล่าวไว้คนที่ได้แม่นลูกหลานอันทรัพย์สินเฮือนซ่านเงินทองซุมเฮาหาได้มันบ่เป็นของไผสิคงที่จักอย่าง เออบ่ว่าสิย่างหรือสิเดินหรือสิเสเวินอยู่ซุมื้อผลสุดท้ายก็ดังเดียวเพิ่นว่าน้อ อ่ะขอเจริญพรมื้อนี้ญาติโยมอ่าดีหลายดีหลายเนาะที่ญาติโยมมาเออร่วมมาร่วมบุญงานเนาะหลายมากหลายหน้าหลายตาพอสมควรเออให้เจ้ามันเจ้าแก่นคือดังพระศิลาหินดอกเอ้ยโยมเอ้ย วันศีลยาสุละวันพระยาศิไล สมก็มีจิตใจเอื้อเผื่อเพื่อแผ่เนาะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นก็ได้ได้สร้างน้ำทำบุญเนาะเออพร้อมลูกพร้อมเต้าพร้อมลูกพร้อมหลานพร้อมญาติพี่น้องมาซอยการซอยงานเนาะเออสร้างบุญพลาอานิสงส์โอ้ยจะแม่นดีหลายเด้เนาะอ่าดีใจนำเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นอ่าขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อนี่แหละเพิ่นว่าขอให้มุงมุงของเสียงของลั่นคือผลบุญ ส่งขืนทูลพญาแถนเราเทวดาเจ้าโพล่ะเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยานเฝ้านำผลบุญหอดถึงทีเด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็ได้เออด้วยปัจจัยทานเท่านี้ไปทานไว้แก่สงฆ์เนาะอ่ะขออานิสงส์ส่งบุญอยู่สู้ศรัทธาเฮาให้มุมฟังล่ะขอให้เจ้ามีอายุวันนะสุขภาลังคือดังต่อยอดไว้ขอบุญอยู่อยู่บ่ถอยเด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาของตั้งแก่ผู้มีเกียรติผู้มาดูมาชมเออเจ้าแก้วเจ้าตายในมือนี้เนาะอ่ะว่าแล้วอาตมาเองก็จะเดินทางเขาสวดมนต์ภาวนาอยู่สมศาลานี่ล่ะ เออเออเออเอย สมเด็จละพระฤาษีอัญชลีละแม่ก็เหนือจอมไกลยกมือขึ้นทั้งสิบหลานขอหยิบธูปเทียนยกขึ้นไหว้เหนือเสียนทั้งธูปเทียนบูชา ข้าขอไหว้ครูครูอาจารย์ที่สั่งสอนเรียนอ่านกขกกา ไหว้ทั่วไหว้ทั้งไหว้กระทั่งแปดทิศจงมากระเดื่องเรื่องฤทธิ์ให้ขึ้นชื่อลือชาถึงลูกหลานจะเล่นในค่ำคืนมานี้ขออย่ามีพลอยไปมาเบียดเบียนอาตมาว่าแล้วองค์พระฤาษีอัญชลีก็ไม่รออยู่ชาจะไปนั่งสวดมนต์ยังอาสมศาลาองค์พระสิทธาเสด็จจร โอ้ยแมงเมาจะมันหลายเนาะ ฮะว่าบ่เป็นล่ะ พอฝ่าลงฝนตกมันก็มาหลายละแมงเมาเนาะ เออกบเขียดอึ้งเออก็กินบ่ทนละแมงเมามันหลายแห้งมือนี่ ครับบัดนี้หันมาพบกับพญาศรีสบง เขาจะออกจะเอ่ยเผยเผยว่าจ่าว่าจะได้นั่นขอเชิญพี่น้องพบกับพญาศรีสบงได้ละครับ ลูกขอกราบนอบน้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มนมบรรดาฤทธิ์ช่วยลูกนาขอหยิบยกนิทานก่อนปางหลังจำลองมาขอพระคุณพระเมตตาช่วยลูกที เอาละข้าพเจ้าอีกคนนามว่าศรีสมวงศ์เป็นเจ้าปกครองนครศรีราชก็เป็นเวลาช้านานมาแล้ววันนี้รู้สึกว่าร้อนอกร้อนใจ คิดอยากจะออกคำสั่งให้โอรสคือแม่เขาได้ตายจากตั้งแต่เยาว์วัยเดินทางมารับคำสั่งเดี๋ยวนี้เลยเอาเถอะส่วนมนารักเดินทางพบพ่อเร็วเข้าเถอะ ถวายบังคมเถิดพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ เสด็จพ่อหาลูกแต่เช้ามีอะไรจะรับสั่งหรือพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ ถูกต้องแล้วล่ะสุวรรณรัก คือทุกวันนี้น้ำมันพ่อก็ยิ่งแก่ พ่อคิดอยากจะออกคำสั่งให้โอรสซึ่งแม่ ซึ่งแม่จะเดินตายจากแต่เยาว์วัยเดินทางไปรับคำสั่งเดี๋ยวนี้เลย เดินทางมา อนุรักษ์ นครราชไกรศรีของเรา แล้วแต่เสด็จพ่อจะเห็นสมควรเถิดพระเจ้าค่ะ เอาละถ้าอย่างนั้นพ่อยังเกี่ยวกับสั่งให้ทหารเอกเจ้าแก้วเจ้าตายเดินทางไปกับเจ้าด้วยเพื่อมีอะไรจะได้ช่วยกันเอาเถอะเจ้าแก้วเจ้าตายเดินทางพบพ่อเร็วเขาเถอะ ขณะสนใจเฉลย ขณะสนใจเฉลยเมื่อจะได้ลูกเขยช่วยงานบังพอหัวล้านแถมยังไม่พอหัวล้านแถมยังไม่พอแก้วคนไม่หล่อแต่ก็จริงใจให้สนใจเชิญทั้งนี้อย่าให้ได้ของเหลียไปไปแสแน่เอาไปเพราะนั่นแหละแม่นกาไว้ เขาได้ละแม่นนิดแนวไผได้แนวหัวล้านบริเวณลำพันประหยัดค่าใช้จ่ายผมผมแค่ผู้ตัดผมเขาร้าน ยอมแต่ทรงท่านตกลงเอานอเจ้าซอยเบาลูกสาวของเจ้านับแน่จังสีไปได้อละแม่นเสือเบาที่แปรเขาเบาเสือกันพ่อได้ปันมุ่นให้บ่เกินนึกพี่ที่แซมอีกละนึงให้มันแพ้นั่นละแม่นเพื่อพึ่งเพื่อพึ่งไว้เพิ่นพึ่งเพื่อพึ่ง เปิดพึ่งโอ้ยเปิดพึ่งเปิดพึ่งแนวหัวหลานนกกระซุ่มหรืออย่างคน ผมเบามาสร้างเอาเขยหัวหลานบ่คือหมู่โอ้สร้างตามเล่ในสวนอยู่คนหัวหลานในแพน้ำเลือกไปแน่เด้อแม่สาวใหญ่มาใส่งานไปจังสีบ่คุมดีสังคมจะซุ่มหัวลานจะไปลำคาญเสียงคนเบาคนเบา วันนี้พี่เจอคนสวย วันนี้พี่เจอคนสวยรูปร่างทำรวยแม่ช่างบัวบัน อยากเจอเจอน้องทุกวันอยากเจอเจอน้องทุกวันมันดีกว่าบันขับรถวิ่งไปงามไทยไหลถูกใจเหลือเกินยังมาเพลินไปเรื่อยนุ่มจะระจอนเบิดมือบ่เมื่อยยืนโบกรถแล่นไปเรื่อยๆบ่มีว่างบังถนนบ่ท่านดนเลยมาพอสาวมอเตอร์ไซค์เปิดไฟวิ่งแล่นสมกันนักรถที่แฟนใส่ขาสันนานันบ่ลงตาพะวงน้ำจองคันที่ห้องนั้นยานเสือหน้าที่อยู่รักษาความปลอดภัยทุกวี่บ่มีเวรแม่นทุกวันอยากเจอกันทุกวันน้องเขาคงบ่มองยศในมันต่ำถึงจากลมแดดเผาอย่างซ้ำดำแหลกามาควรไม่นานเธอก็หลุดไป ไม่นานเธอก็หลุดไปพร้อมๆกับรถคันไหนไม่ถูกใจเท่าน้ำเพิ่งเจอเธอกลางถนน เพิ่งเจอเธอกลางถนนเวลาไม่นานดนเพียงเสี้ยวนาทียังมองว่าดีไม่เป็นกฎจราจรยังว่าอ่อนก็เจ้าสาวมอเตอร์ไซค์เซสันขาอ่อนขอนพันเนไฟนอนสิริสอนคนถ่ายแม่นที่สองขึ้นอยากจองขับด้วยเจ้าคนสวยเป็นคนซ่อนบ่เมื่อยที่พาขับรถไปเรื่อยๆ เมื่อบานละแม่นของเงินนั้นละนานานุ่นในนี่นา ละนานานุ่นในนี่นามือได้นาจะได้พอกันไหมสาวมอเตอร์ไซค์ใส่สันขาอ่อนทุกจราจรอ่อนสอนเจ้า อ่อนสอนเจ้า เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเป็นไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเป็นไทยพ่อก็ไทยแม่ก็ไทยใหญ่ขึ้นมาสี่ใจกันจึกจึกโอ้ยไอ้บักเวรมึงเฮ้ยจะเปิดมึงดิ ยังมันร้องเพลงยังด้วยบางนี่มันก็ก็ร้องเพลงไทยโดยเว้ยเพลงไทยพระจะไปร้องจันเด้ตายเนี่ยร้องแนวไหนสันแก้วโอ้ยเพลงไทยเขาก็ร้องว่าเราชาวไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเป็นไทยพ่อก็ไทยแม่ก็ไทยใหญ่ขึ้นมาสามัคคีปองดองชาวไทยทั้งพ้องรักการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันตัวเพลงไทยอะไรใหญ่ขึ้นมาจะกันมาวานอ้าวไทยตัวกับไทยเฮามันก็คนละแนวโอ้ยมันสูดบ่เป็นจะเกลือบาด ถวายบังคมเถิดพระยาค่ะ ไม่เรียกผู้ขามาอย่างโดยด่วน มีเรื่องห่อนประการแท้สิ่งใดเนาะพ่อพระองค์เอ้ยเอาแล้วเจ้าแก้วแล้วเจ้าตายที่ข้าเรียกเจ้าทั้งสองเดินทางมาวันนี้ คือวันนี้ข้าจะออกคำสั่งให้พวกเจ้าเดินทางออกจากภายพระมหานครของเราโอ้ยมาสร้างว่าแท้ครับเดินทางไปยังครับ เดินทางไปไฟฟ้าวิชาความรู้กับผู้ทรงถิ่นที่กลางป่าเพื่อกลับมาสืบทอดนครราชของเราสืบไป โดยพระยาค่ะถ้าจังสันพวกผมทำตามคำสั่งของพระองค์ทุกประการเอาละในระหว่างการเดินทางจะมีอุปสรรคขวากหนามไม่ว่าจะเป็นช้างป่าเสือสิงห์กระทิงแรด ถ้าพวกเจ้าเจออะไรขวางหน้าให้พวกเจ้าขอทางเขาจะก่อนแล้วค่อยเดินทางไป อย่าทำอะไรวู่วามเป็นเด็ดขาดเจ้าพระเจ้าแก้ว โดยพระยาค่ะ อ่ะพระโอรสก็ไปหลำลาเสด็จพ่อห้องบานนี่ ถ้าอย่างนั้นพ่อเองจะ ลูกเองจะเดินทาง ไปร่ำเรียนวิชาคมกับผู้ทรงศีลที่กลางป่า เอาล่ะ พอขอให้เจ้าเดินทางโดยปลอดภัยเถิดส่วนมานารัก ลูกขอกราบทูลลาเสด็จพ่อจะร่ำเรียนวิชาต่อด้วยใจไม่สับสน ขอพระองค์ทรงเกษมอย่ากังวล ลูกจะปฏิบัติตนตามคำสั่งให้วางใจ เสด็จพ่อเดินทางครับก่อนเดี๋ยวพระยาลูกจะเดินทางไปร่ำเรียนวิชาคม จากหลวงตาฤาษีเอาละพ่อขอให้เจ้าโชคดีเถอะส่วนมารัก เอาละพี่แก้วพี่ตายพวกเราออกเดินทางกันเถอะไปอย่างก่อนเป๋าหลุดอย่าป้าทางเด้อหลาเด้อ เดินตามทางไปวางเอิงเดินตามเสิงภูเขาหลวงให้ห่วงน้องน้อยละหอยให้ มีบุพาเบิกบานตระการใจเอ้ยมีกล้วยไม้กิ่งสอละชอน มูโยกร้องร้องแสนห่วงหลังเสียงดูเบาเขาขันสำเนียงไพรดุดดังเสียงเรไรพนาวัน ไปเอาละตายคือมือนี่ห้องกับตัวกับรับคำสั่งจากพอพงคือเพิ่นจะห้องกับตัวนี่เดินทางไปหลับเรียนวิชาคมนำพอพลฤาษี ว่าแก้วแก้วพ่อพระฤาษีเพิ่นอยู่ไสเนี่ยมานี่ ห่วย เพิ่นก็อยู่กลางดงกลางป่าพุ่นแล้ว แก้วมาเสียนเพิ่นน่ะนี่ โอ้ย บ่เห็นเจ็ดจังใดเนาะเฮาก็ถามไปเรื่อยพ่อผู้พ่อคนก็ถามไปเรื่อยล่ะเพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮากับตัวเดี๋ยวเราคำสั่งแล้ว อะ ไปเตรียมข้าวสอกข้าวสาร พ่อแก้วสิไปหลายมือปานพุ่นบ่ ห่วยมันบ่ได้ลบลาวตาวขึ้นมาก็หายได้ตายสองเดือนสามเดือนพุ่นนี่ โอ้ยปานนั้นพุ่นนี่ท่านแก้ว ก็ปานนั้นพุ่นเลยเว้ย